อ่าตอนนี้กำลังขอใช้อะไรเนี่ยตอนตอนใส่ม่องก่อนโอ้เอาจะสามสิบหาโลพ่อบอก,กินฮะพ่อบอก,อบอก,กินอ่าน้ำบ่อพ่ออยู่น้องไอ้ลาคอดลาคอดจีน สิบพัน นายบ้นอะไรบ้เนอะไรบ้านอะไรมีตาบวดบ้มันวะบ่มีบ่มีซื้อเบียรมาโลดสิเกินก็จับสามตัวใส่สามตัวตัวน่อยตัวนึงมีสาตัวสามขงเนี่อันนี้พอบริ้ายเนาะมีแต่ไว้กินเนาะบริ้ายเนาะปลาอผม 3เอิด3 ba, บ่3

ชชใช่แต่อปุปทานเบียร์โอนาขอมาขอตัวชีสวนแค่ทานไปซื้อนะอิเมะเมืยดิถ <laughs> <laughs> ่าไปใส่เฮ้ยเชียล่งจะถูกเนี่ย เลิกมาโอ้นจะบึ้อพอดีมาลิเส็บแล้วนี่มา嘛ผลิเส็บได้พี่หนอ Let's go Let's go งดตา Good n i g h กี่หน่อยกุดไหนเท่กันเลยผู้สว ເນາະເນາະແມ່ນ hmm. ບໍ່ໃຫ້ປາເນາະເນາະເນາະເບາະໃຫ້ເຂົາເນາະເອົາກິນກິແບບວ່າທ້າວເບິ່ງໃຫບິນຈົ້ຈົຜບ